เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปัญหาทันตกรรมเป็นปัญหาสำคัญสำหรับผู้สูงอายุนะคะ จากข้อมูลพบว่า 40% ของผู้สูงอายุเหลือฟันใช้งานได้ไม่ถึง 20 ซี่ ส่วนหนึ่งมาจากการเข้าไม่ถึงบริการด้านทันตกรรม ไม่ได้รับการตรวจคัดกรองตั้งแต่แรกเริ่ม รวมถึงไม่ทราบช่องทางการใช้สิทธิประโยชน์ที่มี เทศบาลตำบลเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงร่วมกันจัดบริการรถทันตกรรมเคลื่อนที่ เพื่อให้บริการในเชิงรุก ดูแลและค้นหาผู้ที่มีปัญหาสุขภาพในช่องปากและฟัน ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงอายุและประชาชนทำให้ได้รับการบริการอย่างรวดเร็วและทั่วถึง ลดปัญหาสุขภาพฟันในระยะยาวได้อีกทางหนึ่งค่ะ
รพ.สต.นี่แหละค่ะที่จากเทศบาลเนี่ยค่ะในกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรีกลุ่มผู้สูงอายุต่างๆที่เราได้มาคลุกคลีอยู่ตรงนี้ค่ะเราก็ทราบข่าวเราก็เลยสนใจก็เลยมาค่ะลำพังของแม่เองก็ไม่ได้ขูดหินปูนมานานแล้วเนาะก็ได้ดูแลรักษาอยู่เหมือนกันคือว่าถ้าปวดฟันนี่ก็จะไปแค่ได้คลินิกไปแค่ไปอุดไปถอนอะไรแค่นี้ค่ะข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปไกลซึ่งค่าใช้จ่ายตอนนี้รถมันก็ติดเนาะเราได้มาอยู่ในชุมชนนี้เราก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่มีโครงการนี้ขึ้นมานะคะ
จริงๆแล้ว ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เลยเนี่ย บางท่านเนี่ยฟัน ไม่ค่อยมีแล้ว เวลาไปหาหมอฟันเนี่ยก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็บางที่เนี่ยต้องไปเข้าคิว เพราะทางเทศบาลเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าประชาชนในพื้นที่มีความไม่เท่าเทียม อาจจะเข้าถึงบริการเนี่ยลำบาก เราก็เลยพยายามจะทำโครงการให้กับพ่อแม่พี่น้องในเขต กลุ่มเป้าหมายเราวันนี้เราทำไว้ประมาณ 400 คน เพราะนั้นเราพร้อมแล้วก็เปิดรับชาวบ้านประชาชนทั่วไปเหมือนกันนะครับ
Basic ของปัญหาโรคฟันก่อนนะครับ ปัญหาโรคฟันเนี่ยหลักๆ ก็จะมีเรื่องของฟันผุกับโรคปริทันหรือโรคเหงือกนะครับ ซึ่งจริงแล้ว 2 ปัญหาเนี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถพบได้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันทำให้การรักษาของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่มีความซับซ้อนมาก เสียเวลาน้อยแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่าถ้าเราเปลี่ยนมุมคิดจากการที่ต้องไปหาหมอให้คุณหมอมาหาเราดีกว่าไหมมันน่าจะทำให้คนเข้าถึงบริการสุขภาพที่เป็นมาตรฐานหรือเป็นพื้นฐานเนี่ยได้มากขึ้น เราก็หวังว่าในอนาคตทางสปสชพื้นที่อื่นๆ จะให้ความสนใจมากขึ้น แล้วเราสามารถขยายพื้นที่การให้บริการได้มากขึ้นเช่นกันครับ
เขาเรียกว่ากองทุน ระดับตำบลนะครับ ที่ทางกองทุนสปสชให้ งบประมาณมาที่ตำบลและตำบลนี้สมทบเป็นลักษณะกองทุนตำบลซึ่งทำให้ภาคีเครือข่าย รวมถึงทั้งตัวท้องถิ่นเองเนี่ยสามารถทำโครงการต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่นะครับ การส่งเสริมป้องกันและการรักษาฟันไม่ให้ฟันผุหรือรักษาฟันที่ผุแล้ว หรือจะทำฟันปลอมหรือรากฟันเทียมเนี่ยปกติสปสชให้สิทธิประโยชน์นี้ไว้ทั้งหมด แต่ว่าประชาชนส่วนหนึ่งเข้าไม่ถึง เนื่องจากหนึ่งอาจจะไม่ทราบหรือสองอาจจะเดินทางลำบาก วันนี้เป็นวันที่ดูแล้วแบบประสบความสำเร็จมาก และอยากให้ผลการตอบรับครั้งนี้ได้ขยายต่อ เป็นลักษณะโมบายไปยังกลุ่มอื่น ที่คิดว่ามีความจำเป็น อยากให้ท้องถิ่นอื่นมาเห็นวันนี้แล้วก็นำไปทำในท้องถิ่นตัวเอง เพราะว่าเงินเนี้ย ใช้ในบริบทของท้องถิ่นตัวเองนะครับจะได้ดูแลประชาชนได้ครบทั้งหมดครับผม
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ